วิ่งไป จะหยุดทำไมอ่ะ เห็นโทรศัพท์ไม่ได้เลย <laughs> ไม่เอา เห็นเขากำลังวิ่งเล่นสนุก ก็เอามาถ่าย ก็หยิบโทรศัพท์ทีไรก็ หยิบโทรศัพท์ทีไรก็วิ่งมาเอาโทรศัพท์ กระรอกเขาก็มีความน่ารักของเขานะคะ แต่คนเลี้ยงต้อง พึงระวังและทำใจไว้เลยว่าเขากัด พอเขาโตมาคือเขี้ยวเขาก็จะคม คมแข็งแรงแล้วก็ใหญ่ เขาสามารถกัดได้ถึงกระดูกเลยนะคะ เพราะพี่สโนเคยโดนอีกตัวหนึ่งกัด กัดเพราะว่าจับเขาเข้ากรงเขาไม่ยอมเข้า กัดจนถึงกระดูกอะพี่สโนปวด คือนิ้วอะปวดไปประมาณหกเจ็ดเดือน เพราะว่ามันโดนเอ็นค่ะ ก่อนที่มันจะถึงกระดูกมันก็จะต้องโดนเอ็น ต้องอื้น เวลาใครจะเลี้ยงกระรอกก็ต้องทำใจด้วยนะคะ ว่าเขาไม่ได้น่ารัก ตลอดเวลานะ ถ้าอารมณ์ไม่ดีเขาก็กัด แล้วฟันเขาคมมาก เขี้ยวเขาคมมาก เหมือนจะเล็บเขาอีกอะ เวลาเรา เวลาเขาไม่ให้เราจับเล็บเขายาว ถ้าหลุดเขาก็แบบตะกุยตะกายตัวเราอาจเป็นไปได้ เพราะเราจะตัดเล็บเขาไม่ได้ ไม่เอาหรอก ไม่แวะ ไม่แวะ <laughs> ไม่แวะ เออ วิ่งไป จะทำยังไงให้เขาเล่นกับเราได้ตลอดเวลา เวลาเรียกก็มา แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มาทุกครั้ง เราก็เหมือนเด็กอะแหละ เฉยๆแล้วแต่อารมณ์ เรียกมามั่งไม่มามั่งห่วงเล่นอะไรอย่างเงี้ย อย่าคาดหวังว่าเขาจะวิ่งมาหาเราตลอดทุกครั้งที่เราเรียก เป็นไปไม่ได้ค่ะ ไม่มีทาง ผู้ใหญ่บางทีก็อารมณ์ดีบ้าง อารมณ์ไม่ดีบ้าง เหมือน เหมือนคนนั่นแหละ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ใช้ให้ทำนู่นทำนี่ทำมั่งไม่ทำมั่งอะไรเงี้ย ก็ต้องเผื่อใจไว้ จะเอาแบบว่า เขาเล่นกับเราแบบ เหมือนที่เราได้ดั่งใจคิดอะ เป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็ลอกเขาก็ไม่นิ่งอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ เรียกมาทางนี้มั่งไปทางนู้นมั่งวิ่งหนีบ้างอะไรเงี้ย แต่ถ้าอยากให้เขาเชื่องให้เขาสนิทชินกับเราอะพี่สโนนะทานข้าวนี่ นั่งทานข้าวไปเล่นกับเขาไป อีกมือนึงก็เล่นอีกมือนึงก็ทานข้าวพยายามแบบเล่นกับเขาให้มากที่สุดเพราะว่าพี่สโนจะต้องทำงานด้วย แล้วพี่สโนทำงานขายออนไลน์ก็คือทำงานกับโทรศัพท์ตลอดเวลา ว่างเมื่อไหร่พี่สโนก็จะต้องทำงานตลอดเวลาเพราะว่าสต็อกเสื้อผ้าพี่สโนขายเสื้อผ้าสต็อกเสื้อผ้าพี่สโนเยอะมาก มันต้องลงรูปภาพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วสินค้าเข้าทุกวันสั่งของเข้าทุกวัน ก็เลยไม่มีเวลาที่แบบจะมานั่งเล่นกับเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็เลยต้องทานข้าวไปด้วยเล่นกับเขาไปด้วย อะไรลูกอืม อะไรคะช่างอื่น ไอ้ช่างอื่น ไปดิวิ่งดิวิ่งดิไม่เอานะไม่กระโดดใส่พัดลมนะ เนี่ยเขาก็จะมาวิ่งเล่นบนตัววิ่งเล่นบนตัวบนแขนไปไหนหนูไปไหน ตกแล้วอันนั้นอ่ะหนูไปทางนั้นหนูก็ตกแล้ว ไม่เอาโทรศัพท์สิคะ อืม ช่างอื่น ช่างอื่น ทางนี้ ทางนี้ ช่างอื่น เขาก็สนุกของเขาแล้วอ้าวนั่นไงไปแล้ว เบื่อแล้วเบื่อวิ่งเล่นกับแม่แล้ว เข้าบ้านนอนไหมบ้านของเขาเนี่ย นอนกับแม่ด้วยแต่ถ้าเกิดแม่ทำอะไรอยู่ก็จะเอาเขาว่าอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดกลางคืนนอนก็จะเอาเขามานอนด้วย เขาก็จะมานอนในอุ้งมือทุกวัน แม่ตื่นเขาถึงตื่น บางทีแม่ตื่นแล้วแม่ก็เอาผ้าคลุมเขาไว้ ลุกไปทำอะไรเสร็จเดี๋ยวเขาก็ลุกไม่เอาลูกไม่เอาเดี๋ยวแจวอนแจวอนอิจฉาแจวอนอิจฉาน้อง วันนั้นกัดเก็บกัดเล็บน้องแหว่งไปเลยนิ้วนึง นางสารแม่ไม่เห็นตอนแรกเขาก็ไม่กัดนะแต่เหมือนแบบได้ยินเขาได้ยินเสียงเล่นอย่างเงี้ยตลอดเวลาแต่ก็ปล่อยเขาออกมานะเจวอนอะปล่อยเขาออกนะคือก็ไม่ได้ขังเขานะแต่ว่าปล่อยวันเว้นวันบางบางทีก็ปล่อยทุกวันอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าแม่ ว่าแม่มีเวลาไหมเพราะว่าเจวอนเขาโตแล้ว เขาหลายเดือนแล้วเขากัดทำลายล้างหมดแล้วอะกัดกัดของพังหมดแล้วก็ต้องคอยดูอะ ถ้าแม่ยังไม่ว่างแม่ก็จับเขาปล่อยไม่ได้ คุณเจวอนอะเขาก็เหมือนอิจฉาน้อง เหมือนแม่เล่นกับน้องอยู่ดีกัดน้องเฉยเลยปกติไม่กัด เหมือนเริ่มแบบ มีความอิจฉาเริ่มโตเริ่มฟังรู้เรื่องแล้วว่าเล่นกับน้องอะไรเงี้ยปกติแม่ไม่เคยไม่เคยพูดเลยแม่วันๆอะนอกจากจะเล่นกับเขาถึงจะพูดหรือจะคุยโทรศัพท์นานๆก็ได้คุยโทรศัพท์ เวลาทำงานก็จะแชทส่วนมากจะแชท แชทหาลูกค้ามากกว่า ก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงอันนี้ก็คือแบบทำเสียงเล็กเสียงน้อยเขารู้ว่าไม่ได้คุยกับเขาเขาเริ่มอิจฉาแล้ว คุณเจวอน ซองอื่น ไม่ไปกงเจวอนนะลูก พี่เจวอนกัดอ่ะหนูจะกินปะกินปะ คือกระรอกอ่ะเขาหิวบ่อยนะไม่ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ พอเขาวิ่งอ่ะเหมือนเราออกกำลังกายวิ่งไปวิ่งมาชั่วโมงนึงเนี่ยจะหิวมากหิวโซเลยเขาเลยกินบ่อย ที่บ้านเหรอทุกสองชั่วโมงนี่หิวแบบโอ้ยหิวแบบเหมือนไม่ได้กินทั้งวันทั้งคืนอ่ะหิวมากอะไรเงี้ย เนี่ยเขาเพิ่งกินเมื่อกี้แล้วก็มาวิ่งเล่นพอวิ่งเล่นพี่สโนก็จับเขาถ่ายวิดีโอเขาก็หิวอีกแล้วเนี่ย เพราะเขาใช้พลังงานเยอะ อันนี้สองเดือนแล้วนะคะกินมะละกอได้แล้วนะ แต่ว่านมอ่ะ วันหนึ่งเขากินนมโอ้กินเยอะอยู่นะกินนมเยอะวันละสอง สองชั่วโมงสามชั่วโมงครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ เอาเขานอนอะถ้าเกิดว่าสมมติสองชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเขาตื่นเขาก็จะหิวจะกินแล้วบางทีแม่ก็ยังไม่ว่างให้กิน ก็อาจจะเป็นสักสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง แต่วันหนึ่งกินนมโอ้ห้าหกรอบอยู่นะ คุณซองอึนกินนมเยอะ วันนี้เพิ่งจะเอามะละกอให้เขากินมะละกอผลไม้ที่มียางดูด้วยนะคะ พยายามแบบปอกให้ปอกแล้วล้างดีๆค่ะ ถ้าเป็นยางยางกัดเขาตายได้นะ มีกระรอกในกลุ่มอะที่เขาโพสต์โพสต์พี่สโนเคยเห็นอยู่ ยางมะละกอยางมะม่วงกัดน้องตายสงสาร หิวอะไรขนาดนั้นลูก แล้วเวลากินก็คอยดูเขานะ ระวังติดคอเพราะเขาก็ยังเล็กอยู่ยังเคี้ยวไม่ละเอียด แต่ต้องเอามะละกอที่นิ่มที่สุดนะ เอาที่สุกแล้วก็นิ่มที่สุดให้เขา ไซส์นี้กินได้แค่นี้ แอปเปิลก็แทะทิ้ง เพราะว่าเขายังเคี้ยวไม่ได้ เขาได้แต่ฟันหน้าแทะแล้วเขาก็แทะเล่นอ่ะ กินไม่ได้ มะละกอกินได้ แล้วก็คือที่บ้านนะสองกระรอกมีชะอม กระรอกชะอมสองขวบแล้ว อันนั้นก็ติดนมเด็กที่บ้านนี้ติดนมทุกตัว ชูก้าก็สองขวบแล้ว ก็ติดนมกินนมทุกวัน วันไหนไม่ได้กินนมแล้วเหมือนเขาไม่อิ่มอ่ะ อิ่มยังลูก อิ่มยัง อิ่มยังกินให้หมดกินให้หมด อ่าจะคาบไปไหนล่ะ จะเอาไปไหน จะเอาไปไหน มันไม่ได้ที่เนาะ จะต้องกิน จะต้องให้มันโลดโผน เปลี่ยนที่กินนะนะ เปลี่ยนบรรยากาศเหรอ?